ทุกคนลำเพลินก็มานะลำเพลินเป็นเอ่อ เป็นนักร้องรับเชิญ มาเซอร์ไพรส์น้อง เขาน่ารักมากลำเพลิน ผมจำได้เลยที่ลำเพลินเขาสอนน้องๆอ่ะให้จำไว้ว่าก้าวแรกที่เราเดินเข้ามาเดินมากับใคร แล้วก้าวต่อไปไม่ว่าจะ ตอนไหนอ่ะจะเดินเข้ามากับใครตอนนั้นก็ต้องเดินอยู่กับคนนั้นถอยออกไปหรือจะอยู่ต่อก็ต้องอยู่กับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ อืมให้นึกถึงคนที่เราเดินเข้ามาด้วยตลอดอะ แล้วลำเพลินเขาสอนน้องดีมากแล้วเขาพูดพูดดีมาก ลำเพลินแบบพูดดีมากอะทุกคนแล้วเขาสอนแล้วเขาอยู่ด้วยกันมาตลอด ใดๆแล้วเขาก็ถามถึงปายอะเออแล้วนุกเขินทำไม เขินทำไม แค่ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาคนอื่นเขาพูดชื่อปายเนี่ยเขาจะออกสไตล์เขินนะนุกแต่เขาพูดเองไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอคนอื่นพูดปุ๊บเนี่ยเขาจะออกเขินๆเหมือนกลัวหลุดกลัวอะไรอย่างเงี้ยบุ๋มก็กลัวนางหลุดเหมือนกันนะ กลัวนางหลุด เก็บทรงอยู่ เวลาใครพูดถึงปายอ่ะนางจะเขินแปลกมากเขินทำไม เพื่อนจะเพื่อนลืมฮึบไว้ฮึบไว้เพื่อนรักเพื่อนรัก เหมือนกับพี่โตโน่เห็นไหมขอบคุณไอ้เพื่อนรัก ที่มาส่งกำลังใจให้แต่ไม่เห็นบอกว่าที่ส่งกำลังใจที่ได้คุยกับพี่โตโน่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีจ้าแท็กปายนู่น สรุปคือพี่โตโน่คือกำลังใจหรือปาย เป็นกำลังใจ
อ่า โอ้โห ห้องมวนโพด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผม ไอ้ลำเพลินเด้อครับผม ที่จริงแล้ว บ่ค่อยบ่ค่อยได้มา บ่ค่อยได้มางานรวมกับน้องปานใดนะครับ ผมเพราะว่าติดติดพวกส่วนมากเขาเห็นงานอยู่ไกลกัน แต่ทุกวันนี้เขาเป็นคนกรุงเทพแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอา ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยขอบคุณเอ่อเอ่อเอ่อ
ขอบคุณครับ
เออโอเคเอามาเอามาอันเดียวเนาะเจ้า
ซุมื้อนี้เป็นคนกรุงเทพแล้ว
ครับ
ครับส่วนไปเตะบอลเทียหนึ่ง ไอ้ อย่าพาผมมาเตะอีกเทียเด้อว่าท่าน <laughs> มันเมื่อยเพิ่นเคยเตะแต่สนามหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยครับเอ้ยก็
โอ้ยบ่ต้องจอบปานนั้นเด้อ
เออเออเออ
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เอาเอามาให้แล้วก็เอามาให้โลดก็ถือมาอันเดียวก็จิเอาทุกคนก็สิเห็นอยู่นี่แหละ
ขอบคุณครับเดี๋ยว เงินนี่เนี่ยผมสัญญาว่าผมจะเอาไปใส่ด้วยครับที่น้องไงนะ
โอ้ย ว่ามันเสียวไปทำบุญป่ะแม่นติ
เอาล้อเล่น
อ๋อ
เสียเพชรบุญครับแล้วก็เนี่ยเราปากแล้วเนาะ
ครับ
ผมเนี่ยผมคิดว่าผมอยากที่ไปเฮ็ดสนามฟุตบอลเพราะมักเตะบอลมาตั้งแต่น้อยครับก็เลยคิดว่า
อ๋อใช่ใช่ครับ
เวลาจะส่วนน้องนี่ละนก
จะมีคอนเสิร์ตว่าไอ
มีเขามีคอนเสิร์ตนำ
ไปวันวันที่เท่าไหร่กันครับไอ
ยี่สิบเจ็ดกุมภา
ยี่สิบเจ็ดกุมภานะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกไปไปนี่
ฮะ
ล็อกไปไปนี่
อันผู้จัดการผู้จัดการ
ไอ้ป๊อป
<laughs> เบิ้งไปเบิ้งกันนะเด้อ
ไอ้ป๊อป เจ้าล็อกคิวไปไหนเด้อ
เออตอนตอนนี้มีพี่ลำเพลินอ่าเป็นเป็นแม่งานแล้วก็โจอี้
โจอี้โจอี้น้องโจอี้นะครับผม
โจอี้แล้วก็นุกธนดล
ครับตอนนี้
นุกชวนนุกชวนปายกับออฟกับน้องๆแล้ว
เฮ้ยไป คือเอา เอาความจริงไหม
ครับ
ปายน่ะทักมาหาพี่เลยพี่
เออ
ให้ให้ปายไปด้วยเออเนี่ย
เออเออ
เออ
เออถามถามแหละถามมันแหละ
แล้ว แล้วนุกอะไรจะไปไหม
ไปครับ
โอเค เออบอกแล้วก็คิดฮอดว่าทำไมไม่ชวนไปมาด้วยวะ
มันงานคอย
เออโอเคโอเค
เออมันมามืออื่น
โอเคพรุ่งนี้เล่นที่ไหนนะ
พรุ่งนี้เล่นอยู่อ่าไปรษณีย์รักษีเนี่ยจำได้อยู่ดิ
ไปซะนี่
ไปรษณีย์รักษีครับเล่นในหอประชุมคือเขาไอ้อันคือยังงานอันงานวันแม่วันพ่อไปสั่น
บ่
สไตล์ <laughs> พอได้เป็นคอนเสิร์ตคือไอ้ดอกแต่ว่าอันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคือกันแต่ว่าสไตล์วันแม่วันพ่อพ่อแม่มาเยี่ยมเด็กน้อยไปสั่นอืม
เอา มึง ขอโทษนะ
ครับ
ขอโทษนะ มึงบอกสิไอ้ขนลุกเลยเลย มึงขนลุกจริงอะ
<laughs> เป็นยัง
โอ้โหมึงดูแต่ มึงเบิ่งเป็นสายตาที่มันแนวมึงเลย
<laughs>
ก็วันนี้ อ่ะมีอย่างนี้ถามเหรอเออแต่แต่ขอพูดสักหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อนี้ดีใจนะครับตอนแรก ตอนแรก คิดวันนี้ผมมีถ่ายละครนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ มันเฮ้ยเอาดีใจไหมล่ะมันซึ้ง มันเป็นช่วงมือว่างพอดีคิวละครว่างพอดีนะครับวันนี้ก็เลย
ครับไปครับ
เออโอเคไปถือโอกาสดีเพราะว่า ส่วนมาก จะไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ในเวทีคอนเสิร์ตเท่าไหร่
ส่วนมากเราจะเอ่อหลังไมค์มากกว่าไปเตะบอลไปอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นกับไอ้เพื่อนอยู่บ้านอย่างสินะ
ครับ ครับก็มื่อนี้ดีใจครับมาเห็นทุกคนยัง รักน้องผมอยู่นะครับผมก็ ดีใจครับเห็น เห็นเขามาตั้งแต่ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้บอกอย่างไรนะครับแต่ผมรู้สึก รู้สึกดีใจมากเลยนะครับประทับใจกับทุกเส้นทางของเขานะครับ รู้สึก เขาไม่ได้เหมือน มันมันเห็นชีวิตของเหมือนเห็นทุกคนนั่นแหละที่อยู่ในในครอบครัวบ้านสิงห์ของเรานะครับเห็นทุกคนก็ นอนนอนตื่นสายเหมือนเดิมเนาะทุกวันนี้เนาะ นอนตื่นสาย
จะปากที่เราเดี๋ยวเขาสิรู้
แต่ผมก็พยายามบอกน้องๆนะครับว่า มันชีวิตนี้เราเรามีโอกาสแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ ในการในการ ที่เราจะเราเหมือนผู้โชคดีได้รับโอกาสนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับคนที่ภูมิใจเหมือนเรา มีงานมีผลงานที่มันออกมาเนี่ยความภูมิใจมันเด้งกลับไปหาคนที่เขานั่งดูเราอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็เป็น เราเป็นแค่หนึ่งหนึ่งกำลังใจให้กับเขานะครับเรายิ่งสำเร็จเขายิ่ง รู้สึกว่าคนที่ผลักผลักดันเราเนี่ย เขาสำเร็จ ความสุขมากกว่าเราอีกนะครับผมสิ่งที่สิ่งที่เขาได้รับมันมัน ผมเคยเป็น เอฟ ซี นะครับผมเคยเป็น เอฟ ซี พี่มนแคนแก่นคูณ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาร้องเพลงกับพี่มนแคนในตอนนั้นผมรู้สึกว่า มันดีมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากเลยในตอนนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า ตัวเองเหมือนที่นุกพูดกับพี่เต๋าเมื่อกี้เนาะเหมือนเราเป็นแค่เด็กบ้านนอกนะครับจริงๆเราก็บ้านนอกอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้ไม่ได้ แค่เราเข้ามาทำงานในกรุงเทพเฉยๆครับ <laughs> เรามาเป็นหนึ่งหนึ่งตัวแทนของลูกอีสานนะครับแล้วก็มีทุกคน ที่คอยชื่นชมเรานะครับไอ้ก็ผมก็ยังเป็นห่วงเขาเหมือนเดิมนะครับเป็นห่วงน้องคือเก่านะครับ ไม่ว่าเขาจะเติบโตไปถึงจุดจุดไหนก็ช่างเขาก็ ยังเป็น ยังเป็นนุกคนเดิมของผมนะครับยังเป็น น้องๆทุกคนครับไม่ใช่แค่นุกครับทุกคนที่อยู่ในค่ายนะครับล้วนเป็นคนที่อยู่ใน ความความทรงจำความรู้สึกในชีวิตของผมเพราะว่า เราเคยลำบากมาด้วยกันนะครับแต่ว่า ผมจะไม่คิดถึงตอนสบายหรอกผมชอบเอาความลำบากมาคิดเพราะว่ามันทำให้เราผลักดันตัวเองดีนะครับตอนตอนที่สบายมัน มันมันเหมือนชนเพดานอะชีวิตเรามันเหมือนชนเพดานถ้าเราสบายแล้วเราจะไม่คิดถึงอะไรเลย นอกจาก ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแต่ว่า วันที่เราท้อเนี่ยเราจะคิดถึง ข้าวถ้วยเดียวเสื้อผ้าไม่มีใส่อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เราคิดคิดถึงจุดนั้นแล้วเราก็จะไม่ได้ จะไม่หลงลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหนนะครับก็อยากให้เป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับส่วนที่ประทับใจก็คือยังเห็นทุกคนรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนผมก็ ส่วนผมก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ ที่วันนี้ทุกคน ให้โอกาสนะครับผมได้มามายืนร้องเพลงกับน้องนะครับวันนี้เขาวันนั้นเป็นยังไงวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมสำหรับผมนะครับเราก็ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมทุกคนก็ยังสายตาทุกคู่ที่จดจ้องมองเขาก็ยังรักและเอ็นดูเขาเหมือนเดิมนะครับก็ อยากให้นุกครับ ตอบแทน เอฟ ซี ไป ก็มีครูเคยสอนผมนะครับสอนไว้นะครับผมว่า ช่วงนั้นเราก็อบรมกันนี่แหละไม่รู้ว่านุกจำได้ไหมพี่สิงห์พามามีครูบาอาจารย์อยู่ที่ ดุริยางค์นะครับอยู่ มมสหนึ่งคำผมก็เลยรู้สึกว่าผมยังเอามาดำเนิน ในการใช้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือ อย่า อย่าปิดชีพตัวเองด้วยการ เนรคุณผู้มีพระคุณนะครับอยากให้น้อง จำคำนี้ไว้ดีๆนะครับผู้มีพระคุณของเราก็คือครอบครัวแล้วก็ ทุกคนที่ ให้โอกาสเราก็คือคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมบอกอย่างซึ่งบ่เป็นดอกผมก็เว้าตามกันเยี่ยมผมมันละ ครับ มันมวนด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็หักกันโดนๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณไอายครับ
กลับบ้านก็เด้อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยบอกกันสิไปเลยเนาะ เงือดไหล ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่นุกอยากจะบอกทุกคนเห็นในโมเมนต์ที่นุก ช่วยคนอื่นอยู่ในบ้าน
สาธุอันนี้ เงินผมจะเอาไปทำบุญนะครับนี่ครับ
อุ้ย นี่อันนี้
ขอบคุณครับผม
ครับเอาไปใส่นะครับอันนี้เอาไปใส่
ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดถ้า
อ่ะมาแล้วลูกสาวขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
โอ้ หนูเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใหญ่หลายๆคนเลยนะลูก
ครับ <laughs>
ครับ
ครับผม
คนหลายครับ
ก็ทุกคนอาจจะเห็นนุกช่วยเหลือพี่น้องบ้านสิงห์ทุกคนอย่างที่นุกให้ อ่าที่ที่นุกให้พี่สอนเห็นไหมล่าสุดที่นุกให้แต่เราเราไม่ได้หวังอะไรเราให้รู้ไหมว่านุกได้มาจากใคร ตอนที่นุกไม่มีไม่มีแม้แต่เสื้อจะใส่ได้เสื้อจากพี่ชายคนนี้แหละ เขาช่วงนั้นเขาได้เสื้อมาเยอะมากแล้วเขาก็เรียกน้องๆนุกทั้งปายทั้งออฟทุกๆคนเลยน้องไปเอาเสื้อไปใส่เด้อ คันคันตัวว่ามีเสื้อใส่ก็ได้ไปเอาเสื้อแกไปใส่ เสื้อสีฟ้า ที่นุกใส่ประจำโตเก่งเลย สีฟ้าใส่ไปหอดเหล้า เก่งครับ ก็ขอบคุณพี่ลำเพลินครับจากวันนั้นจนวันนี้แล้วก็ทำให้นุกได้ได้มีพี่เป็นแบบอย่างในในหลายๆเรื่องก็เลยส่งต่อให้กับน้องๆพี่ๆน้องๆบ้านสิงห์พวกเรานะครับผมให้พี่ลำเพลินด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เอาเพลงเดียวป่ะหรือว่า
เอาเอาเพียงเดียวนี่แหละ
เอาเพลงเดียวเนาะ
ขอบคุณครับผม
มีอยู่ยังใครเนี่ย
นี่ยัง
เออมีอยู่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  ฮะ
โอเค
รำคาญเอาเดี๋ยวถ้าพี่ลำเพลินมาแล้วรำคาญก็เป็นเพลงพี่ลำเพลินทุกคนเคยฟังแล้ว เอาเป็นเป็นเวอร์ชั่นของไทม์ไทยไหมพี่ลำเพลิน ว่าจัดไทม์ไทย
ฮะ อะไรนะ
ว่าจัดไทม์ไทยเฮา Oh no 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 no
เฮ้ย
J
<laughs>
เดี๋ยวจะทำได้
เออโอเคโอเค
Yeah.